โอเคสวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมานะครับได้รับฟังในเรื่องของนวัตกรรมของโลกเกี่ยวกับเรื่องของการการงพยานะครับอันนี้ถือว่าได้เป็นข้อมูลซึ่งคนยังรู้กันน้อยนะครับที่เราป่วยที่เรามีปัญหาสุขภาพกันทุกวันนี้นะครับทุกๆคนเลยนะครับบอกได้เลยว่าอันนี้เป็นเรื่องของทุกคน นะครับเป็นเรื่องของการทาสมดุลของโอเมก้า3โอเมก้า6ก็คืออาหารหลักจําเป็นของเรานะครับที่เราต้องทานเข้าไปในหมดหบู่ที่ชื่อว่ากดไขมันจําเป็นนะครับอันนี้เป็นเรื่องใหม่ของโลกนี้อยากให้ทุกคนได้ลองเปิดใจแล้วฟังดูนะครับเพราะว่าออตอนนี้นักชาการนะครับหรือว่าคุณหมอต่างๆก็เริ่มออกมาพูดจํานวนมากแล้วจากผลงานวิจัยจํานวนมากนะครับในเรื่องการขาดสมดุล ของกรดไขมันจําเป็นที่เราได้รับเข้าไปทุกวันนะครับสิ่งที่เราได้รับเข้าไปทุกวันก็คือกรดไขมันจําเป็นแต่เป็นหมวดหมู่ทึ่งไม่ต้องการมากนะครับเข้าไปแต่ว่าเราได้รับมากจนเกินไปก็คือมาจากอาหารประเภทเน้ํามันพวกนี้นะครับอ,อ,อาหารประเภทสัตว์อาหารหลายอย่างนะครับที่เขามีกรดไขมันจําเป็นที่ชื่อว่าโอเมก้าหนะครับซึ่งมันล้นมันมากจนเกินไป แต่ว่าเราไม่ได้เอากดไขมันจำเป็นอีกหมวดหมู่หนึ่งที่ชื่อว่าโอเมก้า3เข้าไปนะครับก็เลยกลายเป็นว่าโอเมก้า6หมวดไขมันจำเป็นซึ่งร่างกายต้องการเพียงเล็กน้อยมันกลับเข้าไปจำนวนมากในร่างกายของเราทุกคนนะครับเกินไปถึงระดับ10เท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละคือต้นเหตุของการเจ็บป่วยของเราทุกคนในโลกนี้ก็พูดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ถ้าเราลองมาศึกษาในเรื่องของการสมดุลน,นะครับ ให้ได้อาหารหลักที่เราทานเข้าไปนะครับให้มันมีโอเมก้าสามสมดุลยังไงกับโอเมก้าหเพราะฉะนั้นผมฝากไว้เอาไว้เป็นเรื่องซึ่งลองไปหาข้อมูลได้เลยนะครับงานวิจัยตอนนี้มากมายเลยย,ยิ่งโดยเฉพาะออพอเราเริ่มมีเรื่องของโรคโควิดเข้ามานะครับก็จะมีนักวิจัยหรือว่า นักโภชนาการหรือว่าคุณหมอคุณแพทย์ต่างๆนะครับเข้าไปหาข้อมูลเรื่องนี้นะครับก็ไปเจอในเรื่องของสมดุลของกรดไขมันจําเป็นซึ่งเข้าไปช่วยลดอาการอักเสบเข้าไปช่วยฟื้นฟูเซลล์ไปสร้างเซลล์ซ่อมเซลล์ไปเติมออกซิเจนนะครับในระบบกระแสะเลือดอย่างนี้นะครับซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคต่างๆซึ่งเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องใหม่นะครับอยากให้ทุกคนได้ตามศึกษาดูในเรื่องนี้ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับก็ติดตามผมจะได้ออกมา บรรยายหรือว่าออกมาพูดออกมาแนะนำนะครับเรื่องของสมดุลโอเมก้า3โอเมก้า6กดไขมันจำเป็นสารอาหารหมวด,ด,ดหมูนึ่งที่เราต้องทานทุกวันแต่ว่าเราไม่ได้ทานกันเข้าไปเลยเพราะฉะนั้นผมจะออกมานำเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับมาบอกต่อแบ่งปันกับทุกท่านถ้าใครสนใจนะครับก็กดติดตามผมไว้ได้เรื่อยๆนะครับผมจะพูดในเรื่องของสุขภาพทำยังไงเราจะไม่ป่วยกันอีกต่อไปแบบไม่ได้แพงอะไรเลยผมแนะนำนะครับเนาะ ไม่ต้องใช้เงินทองมากมายไม่ต้องหาอาหารเสริมไม่ต้องอะไรเลยเพียงแต่ว่าคุณปรับวิธีการมาทานอาหารหลักหมดหมู่ที่เราขาดไปนะครับที่ต้องได้ทุกวันทุกวันทุกวันแต่ว่าเราขาดไปผมขาดไป51ปีแล้ววันนี้ผมกลับมาผมได้รู้ผมได้ทานเข้าไปร่างกายผมสุขภาพผมดีขึ้นวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับตามได้เลยนะครับเรื่องของโอเมก้าสมสมดุลกับโอเมก้าหอย่างไรให้สุขภาพของเราแข็งแรงสมบูรณ์วันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากๆครับผม